คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮง 888 เช่นเคยครับผมนะ วันนี้จะมาทำสูตรหลักสิบหน่วยบนวิ่งชนตัวเดียวครับผม มาติดตามกันเลยครับ มาเริ่มที่หลักสิบบนครับผมนะ ให้ไว้ที่0นะครับผมแล้วก็หน่วยบนให้ที่3ครับ แล้วก็ตัววิ่งชนอยู่ที่0นะครับผมนะ0จะชนกับตัวหลักสิบบนนะครับนะ ผลสรุปออก เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะครับผมออก703นะครับผม703นะครับก็เข้าทั้ง0นะครับแล้วก็เข้าทั้ง3นะครับผมหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ตัววิ่งชนก็เข้านะครับ เข้าสูตรนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้03นะครับ มาตามกันงวดต่อมาครับ หลักสิบบนอยู่ที่เลข6นะครับผมนะ ส่วนหน่วยบนนี่จะอยู่ที่เลข9นะครับแล้วก็ตัววิ่งชนก็เป็นตัวเลข9เหมือนกันนะครับผมนะ ก็ผลสรุปออกเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ออก669นะครับ669นะครับ ตัว10บนนี่จะอยู่ที่เลข6นะครับ10บนนะครับอยู่ที่เลข6นะ ส่วน9นี่อยู่ที่หลักหน่วยนะครับ69นะครับ ส่วนตัววิ่งชนก็ ชนที่9นะครับก็ออก69นะครับผม9นะครับ ต่อมาครับมาดูงวดถัดมาครับ หลัก10บนนี่จะอยู่ที่เลข0นะครับนะส่วนหน่วยบนนี่จะอยู่ที่เลข6นะครับ แล้วก็ตัววิ่งชนจะอยู่ที่เลข0เหมือนกันครับนะ ตัววิ่งชนเนี่ยสังเกตตัววิ่งชนได้นะครับ0ชนกันนี่ก็โอกาสมาก็ 70% แล้วนะครับ เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ออก106นะครับ106นะครับนะ ก็หลัก10นี่0ยังไม่พลาดนะครับ หลัก10นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนก็ มาที่เลข6นะครับ แล้วก็ตัววิ่งชนก็อยู่ที่เลข0นะครับก็มา06นะครับผม ส่วนงวดถัดมาครับ หลัก10บนนี่อยู่ที่เลข5นะครับให้ไปที่เลข5นะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกวิเคราะห์ความเป็นไปได้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าสูตรนี้แต่ละสูตร มีเข้ามีหลุดนะครับนะก็ ดูดีๆนะครับก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะ ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ส่วนหน่วยบนก็อยู่ที่เลข6นะครับนะ ตัววิ่งชนอยู่ที่เลข0นะครับนะตัววิ่งชนอยู่ที่เลข0วิ่งชนนะ สูตรนี้วิ่งชนนี่จะอยู่ที่หลักหน่วยพูดหลักขออภัยครับหลัก10นะครับนะ ส่วนหลัก10ที่ผมให้ไว้สูตรไว้นี่ คือ5นี่คือหลุดนะครับ5หลุดนะครับ แต่หลักหน่วยนี่6ยังไม่พลาดนะครับ6ไม่พลาดหลักหน่วยนะก็มาที่6นะส่วนตัววิ่งชนนี่เข้านะครับเข้านี้ ตัววิ่งชนเข้าแล้วก็หลักหน่วยเข้านะครับนะ ก็เข้าตัวนี้นะครับผม06นะครับ ต่อมาครับงวดล่าสุดนี้ครับผมงวดล่าสุดเมื่อวันที่16พฤศจิกายน65ที่ผ่านมานะครับ หลัก10บนให้ไปที่เลข8นะครับนะ หลัก10บน ให้ไปที่เลข8นะครับส่วนหลักหน่วยบนนี่อยู่ที่เลข8นะครับนะชนกันครับ8ต่อ8ชนกันนะ ชนครับตัววิ่งชนครับ อยู่ที่เลข9นะครับตัววิ่งชนอยู่ที่เลข9นะครับผมนะ ก็มาติดตามกันครับ ว่าจะได้ตัวไหน นะก็ผลสรุปออกเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ออก789เลขสวยมากนะครับ789ออกเรียงเลยนะครับนะ ก็ ตัว หลัก10บน เข้านะครับ เข้า8นะครับ ส่วนหลักหน่วยนี่คือหลุดนะครับหลุดกลายเป็นเลข9เฉยนะครับนะ หลุดนะครับ ก็มาที่ ตัววิ่งชนครับตัววิ่งชนจะเป็นเลข9นะเข้า89นะครับ ถ้าสมาชิกนะ ต่อไปมาติดตามครับงวดของวันที่1ธันวาคม65ที่จะถึงนี้นะครับ ว่าจะเข้าตัวไหนนะครับผมนะ ก็ฝากท่านสมาชิกติดตามผลงานด้วยนะครับผมนะ หาก ท่านติดตาม ก็ไม่พลาดนะครับมา ไม่พลาดนะครับ ส่วนงวดนี้ ผมลงให้แล้วนะครับที่ว่าคลิป ฝันนิมิตนะครับ ไอ้ขอหวยนะครับแล้วก็ฝันดีนะครับ ก็ฝากให้ท่านสมาชิกแล้วนะครับผมนะ ให้ท่านสมาชิกได้ดูความเป็นไปได้นะครับ ว่าจะ ชอบไหมนะ หากท่านชอบท่านก็ตามนะครับ ไม่ชอบกันก็ผ่านไปมองผ่านไปพอนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ บังคับกันไม่ได้นะครับนะ อยู่ที่ดุลพินิจของท่านสมาชิกด้วยนะครับนะ ว่าวันที่1ธันวาคม65นี้ จะมาตัวไหนนะ ก็เลยเอาสูตรเนี่ยหลัก10หน่วยบน แล้วก็สูตรวิ่งชนมาชนเลยนะครับ เพื่อจะฝากให้ท่านสมาชิกก่อนปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอท่านสมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับนะ ท่านจะได้เฮงๆเรื่องปังๆกันด้วยนะครับงวดนี้นะ สีเริ่มหมดแล้วนะครับท่านสมาชิก เอาแค่พอคร่าวๆเนาะท่านสมาชิกเนาะ89สวยนะ789นะ ผมตามมาหลายรอบแล้ว นะวันนี้ก็โอเคนะครับผม ต่อไปมาตามกันเลยครับ มาดูกันเลยท่านสมาชิก นะ มาทำสูตรแรกกันเลยครับนะ10บนเอา10บนหลัก10บนก่อนนะครับนะ ผมก็เอาลงมาให้แล้วนะครับท่านสมาชิกนะ หลักแสนแล้วก็หลักร้อยนะแล้วก็หลักสิบได้เท่าไหร่ก็บวกที่6นะครับผมนะ มาเริ่มกันเลยครับ1 7 3 21 22 22 30 38 38บวก6คงที่ ได้34นะครับ คงที่34 38โอเค34 34ตัดออกไปเอาแค่4ตัวเดียวนะครับ4ตัวเดียวพอนะครับตอนนี้หลัก10ได้อยู่ที่เลข4นะครับสูตรนี้นะ ต่อมามาทำหลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนนี่จะเอาหลักแสนมา2รอบนะครับผมแล้วก็ หลักพัน1รอบนะครับ แล้วก็หลักหน่วย3รอบ แล้วก็เลขท้าย2ตัวเอาเฉพาะหลัก10 1รอบนะครับผมแล้วก็บวก2คงที่นะครับมาเริ่มกันเลยครับ1 2 3 30 36 38ได้38นะครับ ตัด3ออกไปเอาแค่8ตัวเดียวนะครับผม ก็หลัก10อยู่ที่เลข4นะ หลักหน่วยบนอยู่ที่เลข8นะครับก็48นะครับ ก็ ดูที่ท่านสมาชิกด้วยนะครับดูความเป็นไปได้ด้วยนะครับผมนะ ต่อไปมาทำสูตรตัววิ่งชนตัวเดียวนะครับสูตรวิ่งชนตัวเดียวนะครับ เอา หลักหมื่น1รอบแล้วก็ หลักร้อย1รอบหลักหน่วย1รอบของรางวัลที่1นะครับ แล้วก็เลขหน้าหมุน ครั้งที่2นะครับเลขหน้า3ตัวหมุนครั้งที่2นะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ แล้วก็เลขท้าย หมุนครั้งที่1นะครับผมเลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่1เอาเฉพาะหลักร้อยนะครับได้เท่าไหร่ก็บวกที่9คงที่นะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ2บวก7เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก2เป็น20 20 21บวก9คงที่30นะครับ ได้30นะครับ ตัด3ออกไปเอาแค่0นะครับอุ้ย โอ้เบอร์ไงไม่รู้เนาะเพิ่งจะหาย เลข0นะครับท่านสมาชิกนะ เลข0นะครับ ผมจะ จะเขียนเลข0กลายเป็นเลข8เฉยแล้วนะท่านสมาชิกเนาะ ว่าจะมา8จริงๆเนาะ ฝันไม่ได้จับปลานี่มันยังไงก็8ไม่พลาดหรอกผมว่าวันนี้ นะ โอเคครับ เท่ากับ ผมได้หลัก10นี้ได้4นะครับหลักหน่วยอยู่ที่เลข8นะครับ ส่วนตัววิ่งชนจะอยู่ที่เลข0นะครับเป็น4 8แล้วก็0นะครับ ตัววิ่งชนนะครับ4 8นะครับส่วนนี้ตัววิ่งชน วิ่งชนนี้ได้เลข0นะครับ นะสมาชิก ก็ดูความเป็นไปได้นะครับว่า ถ้าสมาชิกชอบตัวไหนก็ตามนะครับหากไม่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับท่านสมาชิกนะ ผมให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คือตัววิ่งชนได้0นะครับ ดูว่าจะมา แต่เลขนี่48เนี่ยถ้ามาก็มี0มาเคยมานะครับมี804อะไรนี้804แล้วก็480หรือว่า840นี้เคยมาด้วยกันนะครับรางวัลที่1นะ ที่ผมอยู่ดูย้อนหลังไปนะ บางครั้งก็804บางครั้งก็840เนี่ย เคยมานะเคยมาด้วยกันนะ ก็ ฝากท่านสมาชิกดูความเป็นไปได้ด้วยครับผมนะ เพราะผมให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับผม ครับวันนี้ได้ ชัดไหมครับ นะโอเค เขียนตัวนี้ลงไปให้นะครับ หลัก10บนได้ที่เลข4นะ ส่วน ต้นหลักหน่วยจะอยู่ที่เลข8นะครับ เลข8นะครับ ส่วนตัววิ่งชนจะอยู่ที่เลข0นะครับ ท่านสมาชิก นะ โอเคครับ มาลุ้นกันครับว่าวันที่1ธันวาคม65นี้ จะมาตัวไหนนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆร่ำๆรวยๆทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮง 888ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ